สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มา พบกับผมอีกแล้วนะครับกับพ่อค้าปาท่องโก๋นะครับในช่องอาทิตย์ CHANNEL นะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่ง <coughs> เป็นแฟนเพจนะครับเนาะเป็นช่องปาท่องโก๋ CHANNEL นะครับเนาะฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมา นวดแป้งให้ดูนะครับนวดแป้งให้ดูกันเป็นแป้ง ตราดาวนะครับเนาะที่ทุกคน ก็เคยนวดกันนะครับแล้วก็ ไอ้ส่งมาบอกพ่อค้า บ้างนะครับเนาะว่าบางคนก็ทำได้บางคนก็ว่าไม่ฟูนะครับเนาะวันนี้จะมา นวดให้ดูนะครับ หนึ่งลังนะ มาแกะกันเลยนะครับ วันนี้จะมานวดให้ดูนะครับวันนี้พ่อค้าจะนวด ปาท่องโก๋7 กิโลนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่เลย <coughs> อย่างที่ พ่อค้าเคยบอกนะครับเนาะไอ้ แป้งปาท่องโก๋ เอามานวดปาท่องโก๋นะครับขอให้เป็นแป้ง สาลีอเนกประสงค์นะครับนวดได้หมด วันนี้พ่อค้าจะนวด แป้งตราดาวให้ดูกันนะครับ1 โลไปแล้ว ตัดกันให้เห็นๆเลยนะครับ2 โล พ่อค้าจะไม่ร่อนนะครับไม่ร่อนแป้งก่อนนะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมท่านไหน มีที่ร่อนก็ดีนะครับ ร่อนเลย <coughs> นวดให้ดู ว่ามันเป็นยังไงถึงไม่ฟูนะครับ เรียงไปเลย ปกติแล้ว พ่อค้าจะใช้แป้ง ตานกกับ ตานกพิราบแล้วก็ตา แฮปปี้นะครับเนาะ วันนี้แป้ง2ตัวนั้นของขาดนะครับ ของหมดไป ก็เลยจะมานวด ตาดาวให้ดูกันก่อน กี่โลแล้ว 4 โล 5 กิโล 6 กิโลไปแล้วนะครับ กิโลที่ 7พ่อค้าไม่ได้ตัดไว้ก่อนนะครับ ลืมก็เลยมาตัด ตอนถ่ายเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับเนาะ ฝากกดไอ้ติดตาม <coughs> ติดตาม แฟนเพจด้วยนะครับ ช่อง ปาท่องโก๋ Channel นะครับเนาะ ก่อนที่พ่อค้าจะนวดพ่อค้าจะทำ เป็นเอ่งตรงกลางนะครับเนาะเพื่อเทน้ำลงไปนะครับ น้ำที่เรา ปรุงเครื่องมานะฮะ และที่พ่อค้าเน้นย้ำเสมอตอนนวดแป้งไม่ว่าจะเป็นแป้งยี่ห้อไหนนะครับ น้ำ สามารถเติมได้ลดได้นะครับ เติมได้ก็คือเวลาเรานวดไปแล้วมันแข็งเราก็สามารถเติมนะครับเนาะ ไอ้ที่ลดได้คือวันต่อไปละถึงจะลด <laughs> ถ้าวันแรกถ้าเติมถ้าแล้วถ้ามันเละก็ต้องเติมแป้งนะครับเนาะมันลดไม่ได้ วันนั้นลดไม่ได้ละ วันต่อไปเราถึงจะลด ลงนะครับ เทลงไปเลยนะครับเทน้ำลงไปเลยน้ำที่เราปรุงเครื่องมันจะออกขุ่นๆขาวๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นผงฟูเป็น แป้งมันนะครับ กวาดน้ำออกให้หมดนะครับ แล้วเราจะมีถังน้ำข้างๆนะครับ ถังน้ำ ตักมาไว้สำรองนะครับเนาะ ไว้ล้างถัง เทกลับลงไป เพื่อถังนี้เราจะได้ใส่แป้งที่เรานวดตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเนาะ ดูกัน เห็นไหมครับท่านผู้ชมมาเริ่มกันเลย ครับ นวดไปในทางทิศเดียวกันนะครับ <coughs> นี่คือแป้งตาดาวนะครับ นวดให้ดู ส่วนผสมและเครื่องปรุงต่างๆพ่อค้าได้ทำคลิป สอนลงไปแล้วนะครับ เข้าไปดูเข้าไปศึกษากันได้เลยนะครับ หมุนไปในทางทิศเดียวกัน ค่อยๆคลุกไปก่อนนะครับที่แรกเนาะ ไปก่อน เห็นไหมครับเริ่มละ เริ่มจะจับตัวเข้ากันละ พอเขาเข้ากันแล้ว พอเริ่มจะใกล้จะเข้ากันแล้วมันจะออกจะหนืดๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม หนืดหน่อยแล้วก็ นวดต่อไปนะครับ ถ้านวดต่อไปยิ่งหนืดยิ่งหนืดยิ่งแข็งลงเข้าไปก็ ให้เติมน้ำนะครับเนาะ สำหรับแป้งแต่ละตัวนะครับ อันนี้ของพ่อค้า เหมือนจะพอดีเลยนะครับ มันจะไม่ได้เติม จริงๆนะครับ เหมือนจะพอดี ใช้เวลานวดจริงๆใช้ไม่นานนะครับท่านผู้ชม ถ้านวดเยอะอย่างนี้นะครับก็7 โล 10 โล ก็ใช้เวลานวด ให้เขาเข้ากันไม่ถึง5 นาทีนะครับเนาะ4-5 นาทีนี่แหละ4-5 นะครับเนาะไม่ใช่ว่า45เหมือนทุกครั้งนะครับ ฟังกัน <laughs> ฟังกันพ่อค้าอาจจะพูด ไม่ค่อยชัด อาจจะพูดติดกันเกินไปนะครับ พ่อค้าจะพูด4-5 นาทีนะครับเนาะท่านผู้ชมก็ไปฟังเป็น45นะครับ เราก็ต้องคิดในความ เป็นไปได้ด้วยนะครับ <laughs> เนี่ยท่านี้ก็เข้ากันแล้วนะครับท่านผู้ชมได้ละเสร็จแล้ว นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม ครับ ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยว พ่อค้าก็จะเลยที่ เอาแป้งใส่ถุงให้ใส่ถังให้ดูนะครับเนาะ ส่วนที่มันติดถุงมืออะไรอย่างนี้ก็ใช้ ช้อนนะครับปาดออกนะครับเนาะปาดออก เดี๋ยวเราจะไปทาในถังมันจะติดถังนะครับเนาะ เราทาน้ำมันก็จริงแต่ ถังมันยังไม่โดนน้ำมันนะครับ ก็ปาดออกก่อน เนาะ ครับ ถ้าหากว่า เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ พ่อค้ากับแม่ค้าด้วยนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ได้ละ น้ำมันพืชนะครับยี่ห้อใดก็ได้นะครับ เทลงไป อย่างที่พ่อค้าเคยบอกนะครับ นวดน้อยก็ใส่น้อยๆนะครับ นวดเยอะหน่อยก็ใส่เยอะเข้าไปหน่อยนะครับ ทานะครับ ทาให้ทั่วถังนะครับ ก็มีท่านผู้ชมถามเข้ามาอยู่นะครับเนาะที่ เห็นในถังปาท่องโก๋ พ่อค้าเนาะว่า น้ำมันที่เห็นอยู่ ข้างบนแป้ง ให้พ่อค้าใส่ไว้ตอนไหนนะครับเนาะ นี่แหละครับพ่อค้าจะใส่ ตอนที่ นวดแป้งเสร็จนะครับ นวดแป้งเสร็จ พ่อค้าก็จะทาเลยนะครับ ทาถังอย่างนี้ บางครั้งก็ ใส่เยอะไปก็จะอาจจะเห็น รอยอยู่บนถังนะเนาะขนาดพ่อค้าบางครั้งพ่อค้าก็ยังกะนะครับกะใส่เยอะไปนะครับ พอเราทา ทั่วหมดแล้วนะครับแล้วก็ ถึงขั้นตอนที่เอาแป้งใส่ละนะครับ กุยขึ้นมาเลยนะฮะ ใส่ อาจจะยาวหน่อยนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้เนาะ นวดแป้ง นวดนานเนาะ นวดเยอะนวด7 โลนะครับก็ไม่ถึงว่าเยอะเท่าไหร่นะครับ สมัยก่อนพ่อค้านวดเป็น 15-20 โล ใช้มือนวดนะครับเนาะ ก่อนสมัยหนุ่มๆอยู่ <laughs> เดี๋ยวนี้แก่แล้วนะครับ7 โล 10 โลนี่ก็เหนื่อยหอบละ มันก็แต่ก็ยังนวดได้อยู่ <laughs> เห็นไหมครับกล้วยใส่เข้าไปเลย ปุ๊บ เดี๋ยว ตอนพ่อค้าทอด ตอนพ่อค้าทอดเห็นไหมครับพูดไม่ชัดเนี่ยพ่อค้าเป็นคนไทยนะครับคนไทยจริงๆแต่ เป็นคนเหนือเนาะ พูดภาษากลางไม่ค่อยแข็งแรง <laughs> เดี๋ยว ตอนที่พ่อค้าทอดอาจจะ ถ่ายคลิปให้ดูอีกคลิปนึงนะครับเป็นคลิปสั้นๆก็ได้นะครับว่า คลิปการทอด แป้งชุดนี้แหละนะครับเนาะแป้งตาดาวนะครับเดี๋ยว อาจจะถ่ายให้ดู ไอ้ที่มันติดอย่างนี้เราก็พยายามนะครับ พยายามขูดขูดขูด เอาให้หมดนะครับ ของอะไรมันก็แพงเนาะต้นทุนนะครับ ทุกอย่างเป็นต้นทุนหมด ติดๆนี้ก็ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีนะครับ วันนี้ก็มานวด ดาวแล้วครับนวดให้ดูกัน อยากจะให้นวดแป้งอะไรก็ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ถ้าแถวนี้มันมีเดี๋ยวพ่อค้ามาทอด มานวดแล้วก็จะ ถ่ายคลิปให้ดูนะครับรีวิวให้ดู ไม่ได้ถ่ายตอนที่ปรุงเครื่องเลยนะครับถ้าปรุงเครื่องด้วยก็ยาวไปใหญ่แล้วครับประมาณครึ่งชั่วโมงนั่นแหละครับคลิป เนาะ แล้วก็ตัด พ่อค้าก็ไม่เก่งเรื่องตัด คลิปทำตกแต่งอะไรให้มันสวยๆเหมือนเขานะครับ เนาะ ถ่ายกันบ้านๆสอนกันบ้านๆอย่างนี้แหละนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาพ่อค้าก็ ประสบความสำเร็จก็หลายคนแล้วนะครับ ดูจากในคลิปไป สอบถามกันเข้ามานี่นะครับเสร็จแล้ว ถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่า แป้งที่นวดเสร็จแล้วเราจะ เอาไว้ยังไงนะครับใส่ตู้ไว้ หรือว่าจะเอาไว้ข้างนอกนะครับไว้ข้างนอกเลยนะครับปิดฝาไว้ นะครับแล้วก็ทิ้งไว้อุณหภูมิที่ห้องเลยนะครับไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะครับ นี่ก็เป็นอันว่าเสร็จละ พรุ่งนี้เช้าตอนตี 3ตี 4นะครับพ่อค้าก็เริ่มจัดร้าน เนาะจัดร้าน ขายนะครับ หมักทิ้งไว้จะให้ดีก็ 4-6 ชั่วโมงนะครับเนาะท่านผู้ชมเอง นะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับคลิปที่ว่ามานวดแป้ง ตัวนี้นะครับแป้งตราดาวนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็ถ้าหากว่า ชอบนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อค้ากับแม่ค้าด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิป ดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับแล้วก็ฝาก ติดตามแฟนเพจนะครับเนาะปาท่องโก๋ Channel นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย